สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปอนจะพามา เปลี่ยนกระถางให้ มอนสเตอร่าดูเบียนะคะ หรือต้นแนบอุรานะคะ ตอนเล็กๆอย่างนี้เรียกแนบอุรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเขาโตไปเขาจะเป็นมอน มอนสเตอร่าดูเบียนะคะ อันนี้ ตอนวันที่ปอนเตรียมจะ ทำวิดีโอคือเขามีหลายใบแล้วนะคะ เดี๋ยวปอนวางก่อน เนี่ย มียอดขึ้นมาประมาณ ประมาณนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ คือสามใบสี่ใบแล้ว แล้วก็ปอนรอ รอไปซื้อไม้มาค่ะ รอไปซื้อไม้มาให้เขาไต่ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา ปรากฏว่าคืนก่อนค่ะ โดนตัวอะไรกินไปไม่รู้เนี่ยค่ะ โดนกินยอด โดนแทะยอดไปค่ะเพื่อนๆ เนี่ย กระถางนี้ก็โดนนะคะ เนี่ย โดนแทะยอด โดนไปหลายกระถางเลยค่ะ เนี่ย กระถางนี้ก็โดนนะคะ เนี่ย โดนแทะยอดไป น่าจะเป็น น่าจะเป็นทากนะคะเพื่อนๆ ทาก แทะยอดเข้าไปนะคะ เนี่ย ก็เดี๋ยวปอนจะมา เอ่อ เปลี่ยนกระถางเขาเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไม้ให้เขานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม้ปอนเตรียมมาแล้ว พอดีไปหาซื้อนะคะเพื่อนๆ ปอนไปหาซื้อไม้แล้วจริงๆอ่ะ ใช้ใช้บางกว่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ใช้บางกว่านี้ก็ได้ แต่พอดีมันไม่มีปอนได้ประมาณนี้มานะคะ อันนี้ก็ ตัด ให้ แฟนตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัน เอ่อ หนึ่ง หนึ่งฟุตนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตัดไว้ แผ่นละหนึ่งฟุตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกระถางให้ มอนสเตอร่าดูเบียกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ ปอนก็เตรียมกระถางนะคะ อันนี้ไซส์ เจ็ดจุดห้า นะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ลอง มะพร้าวสับไว้ประมาณสองนิ้วนะคะ นี่ปอนลองไว้สองนิ้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ดินนะคะ ดินก็เหมือนเดิมนะคะ ของปอนมี มะพร้าวสับ แล้วก็ดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีเพอร์ไลท์ขาวๆนี้จะเป็นเพอร์ไลท์ ผสมลงไปนิดนึงให้ช่วยให้ดินโปร่งขึ้นนะคะ ทีนี้ เราก็ จะเอาไม้นี่นะคะ วางลงไป เอาไม้วางลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็คือให้ ให้ไม้วาง เอ่อ ชิด ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ วางไม้ลงไปก็คือลองเอามะพร้าวสับลองไปนิ้วถึงสองนิ้วนะคะเพื่อนๆ ความหนานะคะ แล้วก็เอาไม้ไม้ที่เราเตรียมจะให้ จะให้เอ่อแนบอุราไต่นะคะเพื่อนๆวางลงไปนะคะ วางลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ วางลงไป ทีนี้เราก็ตัก ดินที่เราผสมไว้ลงไป ให้ได้ประมาณครึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆ ครึ่งกระถาง นี่นะคะ แล้ว กระถางนี้นะคะปอนจะเปลี่ยนให้กระถางนี้ ตัวนี้จะเป็นกระถางไซส์สี่นิ้วนะคะเพื่อนๆไซส์สี่นิ้วเสียดายมากเลยโดนกัด โดนกินโดนแทะยอดไปแล้วนะคะเพื่อนๆจริงๆเขายาวได้ ได้สามสี่ใบแล้วนะคะยอดเนี่ย มัวแต่จะไปหาไม้ค่ะเพื่อนๆไปหาซื้อไม้ไม่ได้สักที เลยโดน ทาก เล่นงานก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็เราก็จะคว่ำนะคะ บีบก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ บีบ ทีนี้คว่ำคว่ำกระถางลงนะคะเพื่อนๆ คว่ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางลงไป วาง แบบนี้นะคะให้ ให้ต้นคือต้นเขาจะอยู่ตรงกลางกระถางเลยนะคะเพื่อนๆกลางกระถางแล้วก็เดี๋ยวพอถ้ายอดยอดเขาขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็จะไต่ไม้เองนะคะเพื่อนๆค่ะ วางเสร็จแล้วเราก็ เติมดินเข้าไปให้เต็มนะคะ ช่วยช่วยกดเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะรดน้ำให้เขานะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้เขานะคะ รดให้ชุ่ม การดูแล ให้น้ำเขานะคะเพื่อนๆก็ รดน้ำวันละครั้งนะคะมอนสเตอร่าดูเบียนะคะ รดน้ำให้เขาวันละครั้งค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็รอ รอให้เขาออกยอดใหม่แล้วก็ไต่ขึ้นไม้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เดี๋ยวปอนจะ จัดไล่เปลี่ยน ไล่ใส่ไม้ให้เขาไปทีละกระถางนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปอนจะพาไปดู ต้นที่ปอนปล่อยให้เขายาวนะคะ ต้นนั้น ปอนเอาไป เลื้อยไว้ที่ ข้างบ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปอนเอามาไว้ข้างบ้านนะคะ ตรงนี้ก็ ก็จะรกหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้เยอะ นี่นะคะ ปอนก็จะตั้งกระถางข้าง ข้างเสานี้นะคะ นี่ค่ะ ไต่ขึ้นมา ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ไต่ขึ้นมาสูงอยู่ระดับ ระดับ เอ่อ อก ระดับอกของปอนแล้วนะคะ อันนี้ ระดับอกของปอนแล้ว ก็ปล่อยให้เขาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ มาลุ้นกันว่าเขาจะแปลงร่างตอนไหนนะคะ เพื่อนๆ นี่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire?